ไลสิกใกล้บรรลุข้อตกลงยืมคารวันโยจากริเวอร์พูลฤดูการหน้าฟาบ,บิโ,โอรโรมาโนกูรูตลาดซื้อขายรายงานว่าทีมไลสซกในศึกบุนเลสิก้าเยอรมนีใกล้บรรลุข้อตกลงทำสัญญาดืมตัวฟาบิโอคาวันโยกองกลางริเวอร์พูลวัย20ปีร่วมทีมในฤดูการหน้าทั้งสองฝ่ายกำลังตกลงในรายละเอียดสุดท้ายของสัญญาคาดว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยในสัปดาห์หน้าโดยสัญญานี้ไม่น่าจะมีเงื่อนไขซื้อขาด หลังจบฤดูกาลอยู่ด้วยน้าฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานว่าเวสแฮมสนใจยืมตัวคาวันโย่ร่วมทีมเช่นเดียวกับ เบอร์ลี่แลบเลนฟอร์ดขณะที่ดิแอเลติกรายงานว่าฟูแลมต้นสังกัดเก่าของคาร์วันโยสนใจดึงตัวเขากลับไปร่วมทีมทางนี้ตั้งแต่ร่วมทีมหงแดงคาร์วันโยก็ไม่ค่อยจะรับโอกาสลงสนามนักโดยลงเล่นไป21นัดในทุกถ้วยยิงไป3ประตูจนมีข่าวว่าเจ้าตัวอยากมองหาสังกัดใหม่อาจจะทั้งย้ายถาวรหรือยืมตัวเพื่อโอกาสการลงสนามสม่ำเสมอขึ้นขอบคุณภาพแหล่งข้อมูลข่าวมที่ชนออนไลน์ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ